ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็น PROMOTION Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Eightcap ครับนักลงทุนครับผู้นำเทคโนโลยีด้านการเทรดให้บริการมากกว่า 150 ประเทศ ระบบเสถียรค่า spread ที่ดีที่สุดผ่านการรับรองนะครับ คนไทยพร้อม support นักลงทุนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ผมมีทั้ง MT4 MT5 ให้เลือกสรร cTrader ก็มีเช่นเดียวกันครับนักลงทุนฝากเอาไว้นะ และนี่เลยครับนักลงทุนครับใครสนใจนะครับอยากจะเข้าห้องซิกทองคำน้ำมันของกระผมนะตอนนี้เรามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนครับผมก็สามารถ add ไลน์ ID มาได้นะครับ JJ Go Signal ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดลบ 0.03% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.09% NASDAQ ปรับตัวปิดลบเล็กน้อย 0.04% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารที่ผ่านมาหลังจากธนาคารโกลแมนแซกรายงานผลประกอบการที่น่าผิดหวังในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2566 ขณะที่นักทุนนะครับก็จับตาข้อมูลเศรษฐกิจและก็การแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐเพื่อบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดครับ หุ้นโกลแมนแซกนะครับปิดตลาดลดลง 0.89% หลังจากที่ดิ่งลงเกือบ 3% ในระหว่างวัน หลังจากธนาคารได้มีการเปิดเผยกำไรลดลงสู่ระดับ 3.09 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2566 จากระดับ 3.83 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 65 และรายได้ลดลง 5% สู่ระดับ 1.222 หมื่นล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 1.279 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ผลประกอบการที่อ่อนแอของโกลแมนแซกนั้นได้รับผลกระทบจากรายได้ที่ลดลงในธุรกิจซื้อขายตราสารหนี้และการทำข้อตกลงควบกิจการรวมทั้งการขาดทุนจำนวน 470 ล้านดอลลาร์จากการขายพอร์ตเงินกู้มากัส อย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนครับผมตลาดก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับนักลงทุนครับแล้วก็คือที่ผ่านมานั้น ตลาดก็มีการจับตาการแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดโดยล่าสุดแล้วนายลาเฟลบอสติกประธานเฟดสาขาแอตแลนตาได้กล่าวในรายการ Squawk on the Street ของสำนักข่าว CNBC เมื่อวานนี้ว่าเขาคาดว่าเฟดนั้นจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะพักการดำเนินการของดอกเบี้ยเพื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจจากการที่เฟดนั้นใช้นโยบายคุมเข้มทางด้านการเงินครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับนักลงทุนว่าจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่านะครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารค้านรับกับเศรษฐกิจจีนที่มีการขยายตัวแข็งแกร่งในไตรมาสที่ 1 ประจำปีนี้อย่างไรก็ดีครับตลาดก็จะถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็ลดช่วงบวกของราคาน้ำมันดิบนะครับให้มีการปรับตัวย่อลงมา สำหรับตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP นะครับนักลงทุนของจีนเนี่ยขยายตัว 4.5% ถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับตลาดเคยคาดการณ์กันว่าตัวเลข GDP ของจีนนั้นน่าจะประกาศออกมาแล้วดีเพียงแค่ 4% ครับแต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าดีกว่าและหลังจากนั้นนักลงทุนก็กลับมาเล่นประเด็นในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับก็เลยทำให้ตัวราคาน้ำมันดิบได้รับแรงกดดันและก็ยังมีประเด็นเรื่องที่รัฐบาลอิรักนะครับใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับกองกำลังชาวเคิร์ดในการส่งออกน้ำมันจากท่าเรือของตุรกีหลังจากที่ถูกระงับในเดือนที่แล้วปัจจัยดังกล่าวตัวนี้เป็นปัจจัยลบให้กับราคาน้ำมันดิบครับและปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับท่านผู้ชมครับราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับ 12.70 เหรียญครับเกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันรับอานิสงส์ดอลลาร์และยิว10 ปีปรับตัวร่วงลงนะครับนักทุนครับถามว่ามีข่าวใหม่ไหมก็ไม่ได้มีข่าวใหม่อะไรมากมายครับนักทุนขอบคุณครับ